สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่กับ Benz C สองร้อย CGI เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ร้อยสี่สูบ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าไหน แน่นไหมความรู้เหมือนแน่น เหมือนแน่นเหมือนเรียนมา ภายในเบาะหนังนะครับ ภายในเบาะหนังตัวท็อป เบาะหนังกริปเลย เบาะหนัง ภายในเบาะหนัง เนียบเนียบแอร์เย็นๆ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สิบสองจุดสิบสี่ รถ benz เป็นอย่างนี้ถูกแล้วทุกคันอยู่แล้วนะฮะ ก็คือนำเข้า มันเป็นรถนำเข้าอะนะครับ แบบ สามสอง นำเข้าผ่านด่านศุลกากรแบบ สามสอง นะฮะ นำเข้าแบบ สามสอง ภาษีเหลือปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เครื่อง เครื่องซีซีน้อยนะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี พวกนี้นำเข้าก็นะตัวถังจะนำเข้าเป็นปี สองพันสิบสอง นะฮะ แล้วจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เขาก็จะเรียกว่าปี สองพันสิบสี่ กันทั้งนั้นนะฮะ ทั้งตลาดนะฮะ ทั้งตลาดเนียบมาก คันนี้เนียบมาก คันนี้เนียบมาก เราขาย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน เลยทีเดียว นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน ล้อเป็นล้อ บี บี เอส ขอบสิบแปด นะฮะ บี บี เอส สิบแปด สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบแปด นะฮะ มีล้อ มีจัดทรงนิดหน่อย จัดทรงนะฮะ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับนะฮะ น็อตเดิมๆ น็อตไม่ขยับ เครื่องนิ่งมาก เครื่องนิ่งมาก อย่างบอก อย่างที่บอกนะฮะ ที่เคยบอก iPhone มันจะชัดมาก จะชัดมาก เสียงจะชัดหน่อยนะฮะ น็อตเดิมหมด น็อตเดิมหมดนะฮะ น็อตเดิมหมด ใครโทรมา เออ ฝาโปร่งเดิมๆ ฝาโปร่งเดิมๆเนี่ย ไม่เคยพ่นสี แล้วพ่นสีปุ๊บนี่ กบมิด เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องเงียบ เครื่องเงียบ หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ อินเตอร์อยู่ด้านหน้านะฮะ หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์ นะครับ กิ๊บกิ๊บ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำสนิท สีเดิมนะครับ ทะเบียนก็สวย เจ็ดเจ็ดห้าแปด นะ ทะเบียนสวยได้ล้อ ล้อสวยเลย ล้อหล่อเลย ล้อหล่อเลย ล้อหล่อ ล้อหล่อเลย ล้อหล่อเลย ไปดูภายในกัน พวงมาลัยก็ multifunction เดี๋ยวพวงมาลัยจะเก็บงานให้นะฮะ ก็ใช้งานมันก็มีถลอกบ้าง ไมล์แสนหกนะครับ ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่น หรูหราเวอร์เวิงอลังการ มีชาติตระกูล ขับคันนี้แล้วไม่ได้เมียภายในสามวันแปดวันให้ถีบเลย นะฮะ benz ยังไงก็หล่อนะครับ ยังไง benz ยังไงก็คือ benz นะครับ Mercedes Mercedes Benz ไปไหนก็ไม่อายเขานะครับ ไม่อายใครนะครับ ขับ Mercedes ขับ Mercedes หล่อๆนะครับ พวงมาลัยก็ multifunction นะฮะ Connect Voice iPhone นะฮะ ก็ได้หมดถ้าสดชื่น ก็ไม่แพงนะฮะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเบาะไฟฟ้า เบาะหนังไฟฟ้า เดิมๆ สวยๆ เพจเดิมๆ ไม่มีละอองสีนะฮะ คันนี้สวยมาก คันนี้สวยมาก ไปดูรอบๆคันกัน อ่ะ เหลือเบาะหลัง อ่ะ เบาะหลังคันนี้ล้อสวยนะ ผมชอบล้อมัน เบาะหลังนะครับ seat belt เบาะหลัง แอร์นะฮะ แอร์หลังนะครับ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แถมฟรีนะครับ แถมฟรีแอร์หลังให้ด้วย หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะฮะ ก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ล้อขอบ สิบแปด หล่อๆเลย บี บี แท้ๆ บี บี แท้ๆ หล่อๆ หล่อๆ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้ แปดแสน นะครับ ใครจะตัดเงินเหลือๆ ใครจะจัดเงินเหลือๆ เอาไปใช้หนี้ เอาไปใช้จ่าย ช้อปปิ้ง ซื้อของแบรนด์เนม เพราะว่าขับ benz ก็ต้องมีตังค์ด้วยนะครับ ก็ต้องมีตังค์ด้วยนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ คุณได้ benz เลย ขอเครดิตดีนะครับ ติดแบล็คลิสต์ผมจัดไม่ได้ ติดแบล็คลิสต์ผมใช้ไม่ได้เลย ติดแบล็คลิสต์ผมไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ขอลูกค้าที่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ โห คันนี้สวยอะคันนี้สวยนะ หล่ออ่ะ หล่อยังไงก็หล่อ ยังไงก็ผมก็ไม่อยากเปรียบเทียบรถญี่ปุ่นนะฮะ ยังไง benz ก็คือ benz ปี สองพันสิบสี่ ก็ไม่ต่ำนะ ปี สองพันสิบสี่ นี่ก็ไม่ใช่ปีต่ำๆนะฮะ ก็สูงอยู่ เริ่มใช้เริ่มจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นะครับ <coughs> เริ่มใช้เริ่มจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะฮะ หล่อจริงๆอันนี้ชอบเลย กดติดตามเลยนะครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันนะครับคันนี้ออกรถไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสวัสดีครับ